ไหนก็ไม่รู้แม่มาทำท่าทวงที่พระเอกปากดีต้องด่า แม่ จัดนำไม่ธรรมดา ว่าทั้งปากกาถือกอง เห็นผู้หญิง เป็นไม่ได้ น้ำลายแม่ไหลเป็นฟองเป็นฟอง ใจเย็นพี่วสี
ไม่ธรรมดา มาด่าฉันได้ ฟังอีหน้าลายมันร้อง ไม่ธรรมดา ยืนด่าฉันได้ ฟังอีหน้าลายชะลา มึงทำเป็นเก่งปากกา
แหม
ออกไปไกลๆเลย
หน้าหยิกที่เอวขาดไปนะแหมอีเวอร์สีหน้าลายอย่างงูหน้าไหลลายแต่ลายที่หน้าแต่อีที่ว่าไม่ได้ลายแล้วนะ
หยุดนะ
หน้ายังไม่สะอาดตูดจะสะอาดได้ไง
ตัวข้าไม่อยาก
สะอาดพ่ อมึงอะ
เกี่ยวข้อง เดี๋ยวตบให้แบ้ แพ้ไง และจะแย่ด้วยไม้ตีกลอง
ต้องอย่างนี้
น้อยแป๊บแป๊บ
ลูกพระเอกนักกรเรื่องกรกูไม่ยอมใครอยู่แล้ว
ใช่
ไอ้หน้าเอ็มตาก็กลม
บอกหน้าแหละ
ยังไงก็ไม่ได้ดม หอยดอง
มาว่ากูหน้าแหลมตาคม ไม่ให้กูดมหอยดอง มึงอยากมีผัว มึงไม่ต้องมาโน่นไปยืนให้มาเปิดมอง
ด่ามันเลย ให้มันเจ็บแสบ
เจ็บไหม
จะจับมึงมัดเหมือนดังหมู เอาหน้ามึงมาถูเตาทองเตาทอง
เต่าทอง
มึงจะจับมัดกูเหมือนกับหมู แล้วเอากูไปถู เต่าทอง
อ่ะ
มึงให้กูถู กูก็จะถู
เอ้
เสียให้อีหนูมึงพอง
ย ว้าว
เดี๋ยวพองไม่รู้ตัวมึงอ่ะ
จะจับมึงหน้ามึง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 
โอ้ยเล่นเสียง
มันมีเอ็กโคมันมีเอ็กโค
อ๋อ
จะจับหน้ามึง ไปอยู่ที่เตา และให้มึงเป่าจนพองจนพอง
โอ้โห มึงจัดการดิมึงช่วยกูดิ
มา เอาสิแล้วกูก็ไม่ยอมเว้ย
มึงให้กูเป่ากูก็ไม่เป่า เพราะกูจะกระเด้ากระดอง
พอพอพอเลิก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 
มา
เลิกเลิกเลิกพอ
มึงจักกระเด้า
พอ
ก็ให้กระเด้า
เขาบอกให้พอ
มึงจักกระเด้า กูก็ไม่ว่า
กำไรมาด้วย
กูจะเอาหน้า มึงมาลอง เป็นไงลงด้วย
พอเลย หยุดเลยนะ
ทำไม
วาสีมันจะมากเกินไปแล้ว
โอ้ยองค์ราชบุตร แป๊ะ แป๊ะแต่อยากจะรู้นะ ผู้ชายคนไหนน่ะจะเหมือนราชโอรสหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไม
รักแต่คนน่ะรักแต่หน้าแต่ไม่เคยดูถึงจิตใจ โอ้ยคิดว่ารอนักเหรอจะเอาแต่ผู้หญิงสวยๆระวังเถิดชาติหน้าน่ะเกิดเป็นหมามันจะไม่มีเจ้าของไม่มีใครคอยจูงทำแบบเนี้ย
เหนื่อยที่
เขาเรียกว่าผู้ชายไม่รักจริงผู้ชายเจ้าชู้ เจ้าชู้ทั้งนอกจอในจอ
โอ้ยมึงนี่บัดซบเหลือเกินมึงเอาความจริงมาพูดทำไมนะ
ไม่ต้องพูด
มันใช่ไหม
มึงแหละ
ถามที่จริงเถอะ มีตาหามีแววไหม
ทำไม
ถามหน่อยเถอะไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าวาสีน่ะ เหมือนกับใครสักคนหนึ่งอะฮะ
โอ้ยรูปร่างอย่างนี้จะไปเหมือนกับใครหน้าลายสะพายขาดหน้าลายอย่างกับไก่เคีย
โอ้ ยก็บอกแล้วไงลายแต่ลายที่หน้าแต่ไอ้ที่ว่ามันไม่ได้ลายนะเว้ย
กินตัวนี่ก็เหม็นนี่ก็หมาเน่าใครจะเหมือนเธอ
โอ้ย เอาเถอะพูดจาปากดีไปเถอะถ้ารู้ความจริงแล้วก็ คนอย่างวาสี เราก็อย่ามาง้อกันแล้วกัน
ฉันเนี่ยจะไปง้อคนที่เธอ ต่อให้โลกนี้เหลือผู้หญิงแค่เธอคนเดียวฉันก็ไม่เอา
โอ้ยพูดแล้วนะจำคำพูดของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นหม่อมฉันจะมีความจริงอย่างเล่าให้แก่พระองค์ฟัง
เออ ความจริงอะไรของเธอ
พระองค์หลงรักใครอยู่หรือเปล่า ผู้หญิงในฝันของพระองค์เนี่ยนะ มันไม่ได้อยู่ใกล้อยู่ไกลอะไรของพระองค์เลยมันอยู่แถวๆนี้แหละ คนที่ชื่อสุมามาน
ฮะ
คือคนคนเดียวกับวาสีคนนี้แหละ
เหลวไหล
เป็นไปไม่ได้
เธอจะมาพูดไร้สาระอย่างนี้ไม่ได้ สุมามานั้นสวยอย่างกระหง
ถูก
ดูเธอนี่อย่างกระหานหน้ากระลายกินตัวก็เหม็นสุมามาเนี่ยเขากินตัวหอมอย่างกระแจจันปุง
อุ้ยแป๊บ แป๊บพูดกันอย่างนี้ดูถูกกันโถเอ้ยพ่อ พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยอยากจะบอกให้นะฉันเองจะไม่ได้โกหกฉันเนี่ยมีแหวนพิเศษแล้วก็องค์เทวดาเนี่ยเป็นคนเสกให้ฉันเนี่ยอธิษฐานถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็นสุมามานถ้านึกถึงสีดำก็จะเป็นวาสี ถ้าไม่เชื่อแล้วก็
พูดเป็นลิเกไปแล้ว
จำไว้แล้วกัน
มึงเล่นโขนอยู่ไงเนี่ย
หมอลำมั้งเนี่ย สิ่งที่ท่านคิดท่านจำเอาไว้จำคำพูดของตัวเองเอาไว้ ว่าผู้ชายใจไม่ซื่ออย่างท่านไม่มีวันที่จะได้ผู้หญิงดีอย่างแน่นอนและคอยดูแล้วกันวาสีจะทำให้ดูว่าคนอย่างวาสีนี่ไม่เคยโกหกไม่เหมือนกับพระองค์หรอก
ฉันไม่อยากจะมองหรอกคนอะไรจะมาแปลงร่างได้
ลองดู